วันนี้เราจะมารีดกระโปรงพรีทกันนะคะ กับน้ำยารีดผ้านะคะ สูตร 2 สูตรผสมเสร็จพร้อมใช้นะคะ ของร้านมีมีซักอบรีด ฉีดพรมไปเลยนะคะ รีดลื่นรีดง่ายนะคะ ไม่คืนตัวนะคะ ไม่ขึ้นคราบนะคะ ฉีดพรมทีเดียวไปเลยนะคะ ไม่ต้องมาฉีกไปรีดไปนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ขึ้นเงา ไม่ขึ้นคราบขาวเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ผ้าลงเนี้ยบเลยนะคะ รีดผ้าไม่เก่ง รีดผ้าไม่เรียบก็รีดได้นะคะ รีดลื่นไม่ติดหน้าเตา
ยาวมากค่ะ สวัสดีจ้า
รีดทีละช่อนะคะ เห็นไหมคะ
อืม
ไม่ขึ้นคราบขาว ไม่ขึ้นเงานะคะ แล้วก็ไม่คืนตัวด้วยนะคะ ไม่ติดหน้าเตา
อาจจะ
เห็นไหมคะ
อ๋อแล้วของเก่าเสื้อเก่า
รีดง่ายมากเลยนะคะ ทำให้สนุกกับการรีดผ้านะคะ รีดลื่น เห็นไหมคะ
อืม ลูกสาว ลูกสาวยังไม่ได้เรื่อง ไม่ทำอะไรจ้ะ รอแค่นี้ ดูแบบน้อง
เห็นไหมคะ รีดง่ายนะคะ กระโปรงพรีทไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ จับแค่4ช่อ 4รอบ 4รอบกระโปรงก็เสร็จแล้วนะคะ
ก็บอกไป เราไม่ ก็บอกคือเหมือนกันยาบอกที่บอก
น้ำยาสูตร2นะคะ น้ำยารีดผ้าสูตรที่ ผสมเสร็จพร้อมใช้นะคะ เห็นไหมคะ
เขาต้องไป
รีดลื่นรีดง่ายไม่ขึ้นคราบไม่คืนตัวนะคะ เนียบเลยนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆนะคะ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆนะคะ ของร้านมีมีซักอบรีด ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดผลงานของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ขอบคุณค่ะ